สวัสดีตอนบ่ายจ้า วันนี้บุญสมก็จะพามาดูวิธีปลูกอะไรนะคะ หอมหอมสีม่วงหัวใหญ่นะคะ วันนี้เราซื้อเราไม่ได้ซื้อพันธุ์ค่ะปีนี้ ลงเพาะดูเอง แต่ว่าอาจจะต้นเล็กไปหน่อยนะคะจะเป็นหอมสีม่วงค่ะ มองเห็นไหมเอ่ยออกจะสีม่วงหน่อยออกสีม่วงค่ะ เวลาเป็นหัวแล้วออกจะเป็นหัวสีม่วงๆนะคะ อ่าตอนนี้เรากำลังยกร่องดินเสร็จแล้วค่ะ จะปูถุงหน่อยเพื่อที่ไม่ให้หญ้ามันขึ้นนะคะ แล้วก็จะหว่านปุ๋ยก่อนค่ะ ปุ๋ย ปุ๋ยนี่เรา เราไม่ได้คิดเองนะคะ เกี่ยวกับอะไรนะคะ ร้านขายปุ๋ยเขาจะมีการโชว์ว่าเออปุ๋ยนี้ใช้ได้สำหรับอะไรนะ หัวหอมใหญ่กระเทียมแล้วก็ต้นหอม ต้นหอมต้นหอมใหญ่ค่ะ จะมีปุ๋ยเฉพาะเอ่อกระเทียมด้วยแล้วก็หอมด้วยปุ๋ยนี้นะคะ ใช้ได้เกี่ยวกับหอมแล้วก็กระเทียมค่ะ โดยตรงนะคะ เราไม่ต้องคิดค้นเรื่องปุ๋ยค่ะ เพราะว่าเราจะซื้อสำเร็จมาเลยค่ะ เลยวันนี้จะพามาดูเวลาจะปลูกด้วยแล้วก็ อ่าเมื่อสองเดือนที่แล้วเหรอคะ เราปลูกไว้แล้วพันพันอันนี้เป็นหัวไวกว่านะคะ อันนี้จะเป็นหัวสีขาวค่ะ ไว้ใส่อะไรนะคะ ไว้ใส่ต้มยำหรือว่าสลัดค่ะ ใส่สลัดด้วย แล้วก็จะทำเป็นซุปได้นะคะ หอมนี้ใกล้ๆจะได้เก็บแล้วค่ะ เพราะว่าอะไรนะ เวลาเราซื้อพันธุ์เข้ามาเขาจะบอกเราว่าจะได้เก็บพันธุ์นี้ก่อนปีใหม่ พันธุ์นี้บุญสมซื้อเข้ามาค่ะ ประมาณพันธุ์นี้ก็ปลูกไม่เยอะค่ะ ประมาณพันกว่าต้นนะคะ มีปลูกได้แถวหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวใหญ่ขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ หัวประมาณนี้นะคะ หัวประมาณนี้แล้วค่ะ ประมาณกำปั้นกำปั้นผู้ใหญ่อะเนาะไม่ใช่กำปั้นเด็กสิ แต่ถ้าถ้าโตถ้าเอาไว้ใบเหี่ยวหน่อยจะโตขึ้นกว่านี้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าหัวใหญ่ที่สุดพันธุ์นี้นะคะ จะเป็นพันธุ์ออกสีขาวแล้วก็นิ่มค่ะ อ่าไว้ใส่สลัดหรือว่าไว้ใส่ต้มยำก็จะง่ายนะคะ เราโยนลงปุ๊บก็จะเปื่อยให้ปั๊บแล้วก็จะออกรสชาติหวานค่ะ อันนี้บุญสมชอบกินค่ะ อ่าแต่ว่าคุณ อ่าอะไรนะไม่เผ็ดค่ะ จะออกหวานนะคะ เราทำต้มยำนี้จะดีมากๆ หรือว่าทำสลัดก็จะดีค่ะ ทำสลัดทำยำใส่ยำนี้อร่อยค่ะบุญสมชอบพันพันสีขาวนะคะ ถ้าออกเป็นสีน้ำตาลนิดๆจะจะออกแข็งนะคะ เวลาเราใส่ยำนี้อาจจะทำไม่ให้ยุบนะคะ แต่ว่าพันนี้เวลาเราทำยำนะคะ จะจะยุบลง แล้วก็จะออกหวานแล้วก็จะเคี้ยวง่ายค่ะสำหรับคนคนฟันไม่ค่อยจะดีเหมือนบุญสมนะ <laughs> ต้องบอกก่อน สายพันธุ์ไวๆเออเป็นหัวให้ไวๆนี่ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวค่ะ ถ้าเป็นสีเหลืองๆนี่อาจจะจะมีหัวให้ช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น สีขาวนี่จะมีหัวให้ไวค่ะ เขาบอกจะจะได้เก็บก่อนปีใหม่ก็จริง ๆ อย่างที่เขาบอกค่ะ แต่ว่าทุกปีบุญสมไม่เคยปลูกพันธุ์นี้นะคะ พันธุ์เป็นหัวไวนี้นะคะ แต่ว่าปีนี้ลองปลูกดูก็ได้ผลดีค่ะ อืม ไม่ใช่งามที่สุดค่ะ แต่ว่าเอ่อหัวก็ใช้ได้ค่ะ ไม่ใช่หัวเล็กที่สุด แล้วก็ไม่ใช่หัวใหญ่ที่สุดกำลังพอกินค่ะ เวลาเราทำอาหารอ่าจานหนึ่งสองจานอย่างเงี้ยพอดีพอดีค่ะ ไม่ใช่เล็กที่สุด ไม่ใช่ใหญ่ที่สุดค่ะ เราใช้หัวหนึ่งเพียงพอค่ะ เลยวันนี้บุญสมจะพามาดูวิธีไม่ให้หญ้าขึ้นนะคะ เราจะใช้ถุงนี้นะคะ ถุงถุงมีรูค่ะ ถุงนี้หมายถึงว่าถุงมีรู <laughs> หมายถึงว่าถุงมีรูนะเนาะอ่าถุงนี้บุญสมใช้อ่าสองหนแล้วค่ะหนนี้เป็นหนที่สองนะคะ อ่าถ้าเราใช้เราเก็บดีๆหน่อยก็จะใช้ได้สองสามหนนะคะ แต่ว่าบุญสมก็ไม่ใช่ถนอมที่สุดค่ะ แต่ว่าก็ใช้ได้สองหนนะคะ อย่างน้อยที่สุดเราจะขึง แล้วก็ไม่ให้หญ้าขึ้นค่ะ ไม่ให้หญ้าขึ้นด้วย แล้วก็ อ่าญี่ปุ่นฝนมักจะตกเยอะกว่าบ้านเราค่ะ อ่า เวลาฝนตกเยอะๆนี่ปุ๋ยเราก็จะเปื่อยไว แต่ถ้าเราดูตรงนี้นะคะหนึ่งหญ้าไม่ขึ้น สองอ่าปุ๋ยเปื่อยไม่ไวค่ะ จะเก็บปุ๋ยได้ไว แล้วก็สามจะมีอุณหภูมิที่ญี่ปุ่น เพราะว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นหนาวแล้วนะจ๊ะอืมพันธุ์นี้จะจะมีหัวช้าค่ะ คิดว่าจะเด็ดได้ปีหน้านะคะ ประมาณเดือนมีนานะ คิดว่าเอ่อเดือนมีนาจะได้เก็บค่ะ อืมมกรามีนา ถ้าไวนะคะแต่คิดว่ายากมกราคิดว่าไม่ได้เด็ดค่ะ แต่ว่าคิดว่ามีนาเก็บได้ค่ะ เลยเอ่อคุณสมปลูกพันธุ์สีม่วงนี้นะคะ อ่าทุกปีก็ได้ดีๆค่ะ แต่ว่าไม่พันธุ์สีม่วงนี้อ่าคิดว่าหัวใหญ่กว่าที่บ้านเรานะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วก็มันจะทำให้หัวใหญ่กว่าบ้านเรามันจะเป็นหัวให้ช้าหน่อยนะคะ หลังจากอ่าอะไรนะคะ ก่อนจะคลุมถุงนี้จะหว่านปุ๋ยนะคะบุญสมมาคนเดียวค่ะ วันนี้เลยไม่ให้ไม่ได้ให้ดูเวลาหว่านปุ๋ยค่ะ <laughs> ตอนนี้ปลูกเสร็จใกล้ๆเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยเป็นต้นพันธุ์เล็ก ๆ นะคะ ไม่ใช่ต้นพันธุ์ใหญ่ๆไม่ใช่ไม่ใช่ต้นใหญ่ๆนะคะจะขอที่ถ้าใครคิดจะปลูกเพื่อที่จะขายตลาดนัดเหรอคะเอาไปขายเองนะคะ พันธุ์นี้มาเอ่อเมล็ดนี้ไม้แพงค่ะ ถูก อันนี้อ่าอ่าไม่ให้ไม่ให้ดินแห้งนะคะ หรือว่าไม่ให้ปุ๋ยละลายง่าย ๆนะคะ แล้วก็ต้นทุนจะจะไม่สูงค่ะ เพราะว่าซื้อเมล็ดนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อต้นแพงค่ะ เหมือนกันพันธุ์นี้บุญสมซื้อต้นอ่าแพงค่ะ เลยอ่าถ้าเราเพาะเองจะมีโอกาสอ่าอะไรนะคะ ได้ถูกค่ะ เมล็ดถูกนะคะ ตอนนี้เราปลูกอ่ะเสร็จแล้วนะคะอ่าวันนี้ปลูกไม่ถึงพันต้นค่ะเจ็ดหกเจ็ดร้อยต้นเฉยๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้จะรดน้ำนะคะ เราจะปลูกเสร็จแล้วก็จะรดน้ำเลยค่ะ เพื่อที่ไม่ให้ต้นพันธุ์แห้งนะคะ ตอนนี้จะเปิดน้ำมารดหน่อยนะคะ มาแล้วค่ะเปิดน้ำมาแล้วน้ำฟรีนะคะ ที่ญี่ปุ่นไม่ทำเกษตรกรไม่ต้องเสียค่าน้ำนะคะ ค่าน้ำจะฟรีค่ะ เหมือนกันไม่ใช่ฟรีทั้งหมดนะคะ แต่ว่าใช้น้อยค่ะ ใช้มากเท่าไหร่ก็ไม่ก็ไม่ได้ต้องก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำเพิ่มนะคะ จะเสียค่าน้ำตายตัวค่ะ จะจ่ายเป็นตารางค่ะ สวนเรามีกี่ตารางเมตรแล้วก็จะใช้น้ำเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับราคาน้ำนะคะ อยู่ที่ญี่ปุ่นใช้น้ำได้เยอะมากค่ะ รดน้ำฟรีได้ จะรดทั้งวันก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ ราคาน้ำถูกค่ะ เพราะว่าเขาช่วยให้เกษตรกรใช้น้ำได้เยอะๆค่ะ รดน้ำ รดน้ำให้ฉ่ำไปเลยค่ะสวนนี้จะเป็นดินทรายหน่อยนะคะ จะไม่ใช่ดินเหนียวค่ะ จะปลูกหอมจะปลูกหอมได้ดีนะหัวหอมใหญ่ได้ดีค่ะหัวสวยแล้วก็หัวใหญ่ค่ะ Bunsom ปลูกแป๊บเดียวทางโน้นนะคะต้นสูงๆนั่นแค่เดือนจะสองเดือนเฉยๆค่ะก็ได้เก็บหัวใหญ่ๆแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เก็บค่ะใกล้ๆปีใหม่เวลาขายดีๆเวลาขาย ปีใหม่นี่จะขายของดีที่สุดค่ะคิดว่าอันนี้จะเก็บไว้ขายช่วงปีใหม่ค่ะตอนนี้ยังไม่ถอนค่ะหัวก็ยังไม่ใช่ใหญ่เต็มที่ที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะขายก็ขายได้ค่ะแต่ว่า Bunsom ยังไม่ขายค่ะพันนี้จะเก็บไว้ก่อน รอให้อะไรนะคะรอให้ถึงปีใหม่ก่อน ถึงจะขายค่ะ พันหัวใหญ่นี้นะคะ ปลูกไว้กินเหลือค่ะเหลือกินถึงจะขายค่ะแต่ว่าก็คิดว่าเหลือเพราะว่าพันต้นใหญ่นี้ค่ะประมาณอ่า เกือบพันต้นค่ะเกือบพันต้นนะคะ แต่ว่าหัวเล็กนี้ก็คิดว่าพันกว่าค่ะแถวนี้ อ่าจะปลูกใส่รูถุงพลาสติกนี่จะรู้ค่ะว่าเราปลูกกี่ต้นกี่ต้นนะคะอ่าถ้าสนใจเกี่ยวกับเมล็ด Bunsom อ่าบอกก่อนนะคะว่าบางครั้งอ่ามีคนคอมเมนต์ Bunsom ว่าทำไมไม่ส่งให้หรือว่าทำไมไม่ขายธรรมดาญี่ปุ่นไม่ให้ออกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีการห้ามแต่ถ้าจะลักขโมยก็มีโอกาสได้ค่ะแต่ว่าธรรมดา Bunsom ไม่ทำนะคะมาอยู่บ้านบ้านไม่ใช่บ้านตัวเองค่ะเราต้องรักษาชื่อของเราเอาไว้สำหรับคนไทยค่ะ Bunsom ไม่อยากจะทำลักขโมยพันธุ์เมล็ดมา ขายหรือว่าให้คนอื่นนะคะ แค่นี้นะคะ